คนเวียดนามช็อก รถไฟฟ้า Cat Linh Ha Dong พังยับใน 3 ปี เทียบไทยแล้วเนี่ยต่างกันลิบลับ หลังคาก็รั่ว ป้ายไฟก็ชำรุด เครื่องจำหน่ายตั๋วที่นั่งและบันไดเลื่อนเนี่ยก็เจ๊ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้ไม่มีโฆษณาคั่น ทั้ง YouTube และ Netflix ครบจบในที่เดียว และพิเศษสุดโปรโมชั่น YouTube Premium แบบถาวรจ่ายทีเดียวแค่ 269 บาทเท่านั้น หรือจะปลดล็อก Chat GPT Plus เริ่มต้นแค่ 89 บาท มีคู่มือและก็แอดมินดูแลการใช้งานหลังบ้านให้ด้วย อย่างอื่นน่ะก็มีทั้ง WeTV iQIYI Disney Plus กับอีก 60 กว่าแอปที่น่าสนใจ แอดไลน์ไปที่ @doggypm หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน รถไฟฟ้า Cat Linh Ha Dong ในเวียดนามที่ใช้เวลากว่า 10 ปีในการก่อสร้าง ก็กลับเริ่มเสื่อมโทรมภายในเวลาเพียงแค่ 4 ปีหลังจากเปิดให้บริการ ซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยก็ได้แห่วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล พร้อมกับเปรียบเทียบกับระบบรถไฟฟ้าของไทยที่ทั้งทันสมัยหรูหราและการก่อสร้างเนี่ยก็รวดเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญเนี่ยสถานีรถไฟของไทยก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ต่างกันกับของเวียดนามมาก หลังคาก็รั่ว ป้ายไฟก็ชำรุด เครื่องจำหน่ายตั๋วที่นั่งและบันไดเลื่อนเนี่ยก็มาเจ๊งอีก ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เริ่มมีฝนตกหนักในฮานอย แต่เนื่องจากระบบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมแต่อย่างใด น้ำฝนเนี่ยก็จึงรั่วไหลไปทั่ว ผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถไฟสาย Cat Linh Ha Dong เนี่ยก็ต้องมาตากฝนแล้วก็ต้องใช้ร่มกางกัน ซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องมีแผนปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสถานี เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งาน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกเลยนะครับ เห็นแล้วเนี่ยนึกถึงตึกสูงหลายสิบชั้นในประเทศไทยที่สร้างด้วยเหล็กคุณภาพต่ำเลยนะ ทางรถไฟและสถานีของเวียดนามเนี่ยก็คงจะเหมือนกัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นต่างนะครับ ฉันคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่การบำรุงรักษาและการดูแลนะ ไม่ใช่ปัญหาการก่อสร้างเสมอไปหรอก หากว่าคุณใช้งานโดยที่ไม่มีการบำรุงรักษาระบบก็จะพังอย่างแน่นอน คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ เนี่ยแหละมันคือผลของการทุจริตและผลประโยชน์ที่ทับซ้อน โครงการใดๆก็แล้วแต่ที่มีองค์ประกอบของชาวจีนเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ สินค้าจีนของแท้เลยนี่ พวกเขานะ่ะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตการเพื่อทำลายประเทศชาติ พวกเขานะ่ะแบ่งทรัพย์สินกัน และนั่นน่ะมันก็คือผลที่ตามมา ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ สุดท้ายนะก็ไม่มีใครรับผิดชอบสินะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาเหมือนว่าเขาจะมาประชดนะครับ ประชาชนไงที่ต้องรับผิดชอบ เพราะประชาชนน่ะมันคือเจ้านาย ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ สักวันหนึ่งอ่ะฉันอาจจะได้ขึ้นสวรรค์ได้ง่ายๆเลยนะ คุณภาพการก่อสร้างเนี่ยห่วยแตกมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ สินค้าจีนน่ะไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่สิ่งที่แย่ก็คือจริยธรรมและความสามารถของเจ้าหน้าที่ชาวเวียดนามบางคนที่มาไปเกี่ยวข้องกับโครงการ ซึ่งถูกบริษัทจีนน่ะครอบงำ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ จีนน่ะขายได้ทุกราคานั่นแหละ ถ้าซื้อของปลอมน่ะราคามันก็ถูก ถ้าซื้อของคุณภาพดีราคาก็สูง พวกเขาน่ะก็ทำธุรกิจแบบนั้นแหละ ไม่มีลูกค้าที่ไหนหรอกเข้ามาแล้วน่ะจะออกไปมือเปล่า คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมา การพังและการเสื่อมโทรมนั่นน่ะก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าการพังตั้งแต่เพิ่งเปิดตัวเนี่ยผิดปกติ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาประชดนะครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างกว่า 10 ปี แต่หลังจากเปิดให้บริการเพียงแค่ 4 ปี หลายอย่างน่ะก็พัง นับเป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ยิ่งพังก็ยิ่งแย่ เจ้าหน้าที่ก็ยิ่งมีเงินมากขึ้น ทุกวันนี้ค่าปรับจราจรก็ทำให้เงินไหลเข้ามามากมาย ไหนจะค่าปรับภาษีมันก็เพิ่มขึ้นด้วย เงินก็เลยเยอะไง แล้วก็เลยมีการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ออกมาบ่นเล็กน้อยนะครับ ไม่มีประกัน ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยแหละมันเป็นบทเรียนอันเลวร้ายในการทำธุรกิจ ตอนนี้ฉันก็ต้องยอมรับมัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาประชด รื้อถอนแล้วก็สร้างใหม่เลยไหม เงินของประชาชนกว่า 15 ล้านล้านบาทนะก็ฝากอยู่ในธนาคาร และนั่นน่ะก็คือเงินนำออกมาใช้เลย และจะสนใจอะไร ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับยังไม่แย่มากหรอก พวกเขานะก็พูดเวอร์กันไป ไหนจะบอกว่าความเสียหายมันร้ายแรงมาก ฉันคิดว่ามันคงจะพังทลายลงมาซะแล้ว แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ พวกเขาก็แค่ต้องเพิ่มซีเมนต์แล้วก็ทาสีเพิ่มเท่านั้น มันคงจะเสร็จเรียบร้อยนะ แต่คงต้องใช้งบประมาณหลายพันล้านเลยแหละ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ออกมาบ่นเล็กน้อยนะครับ เอาจริงๆเลยนะ ช่วงนี้มันวุ่นวายมากๆเลยอะไหนจะศาลากลาง ไหนจะเมืองหลวง ไหนจะรถไฟฟ้าอีก ประธานาธิบดีของเราเนี่ยมันอยู่ไหน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ ใครก็ตามที่เรียกร้องเขตเศรษฐกิจเหนือกับใต้เนี่ยก็พูดแต่เรื่องความร่วมมือ และก็ใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศ เข้าใจนะว่านั่นเป็นเพื่อนที่ดี แต่ว่าจีนก็คือจีนอยู่วันยังค่ำ และเมื่อร่วมกับผู้รับเหมาที่สมคบคิดกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตแล้วเนี่ยนั่นเป็นหายนะ ครั้งใหญ่สำหรับประเทศเราเลยนะ ดังนั้นทุกอย่างจะต้องเปิดเผย โปร่งใสและก็ทุ่มเทไม่ใช่คำพูดสวยหรูเพื่อโกหก ดูอย่างไทยแลนด์เขาสิ สร้างเองมันดีกว่าเยอะ เวียดนามนะแค่ต้องเรียนรู้จากเพื่อนบ้าน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ สินค้าจีนน่ะมันก็เป็นแบบนั้นแหละ จะเอาอะไรกันล่ะ ของแพงคุณภาพห่วย ประชาชนก็เดือดร้อน เจ้าหน้าที่ก็ทุจริตใช้เงินประชาชนทำอย่างอื่น ก็มีแต่เจ้าหน้าที่นั่นแหละที่ได้กำไร ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยอีกเช่นกันนะครับ ดูจากการเทคอนกรีตก็รู้แล้วว่ามันเป็นทรายล้วนๆไม่มีเหล็ก หินหรือว่าซีเมนต์เลยด้วยซ้ำ ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนนะฉันได้มีโอกาสไปเที่ยวฮานอย และสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำมากที่สุดเลยก็คือ การไปเยี่ยมชมการก่อสร้างทางรถไฟลอยฟ้าสาย Cat Linh Ha Dong ฉันเดินไปตามพื้นที่ก่อสร้างพอสมควร แล้วก็เห็นรายละเอียดต่างๆที่มันแย่ มันเสื่อมโทรมลงไปก่อนที่จะนำมาใช้ซะอีก ดังนั้นวันนี้การประเมินของสื่อมวลชนที่ว่ามันเสื่อมลงอย่างรุนแรงเนี่ย ก็จึงเป็นความจริงนะฉันมั่นใจเลยว่าโครงการนี้มันจะต้องล้มเหลว และมันก็ล้มเหลวจริงๆ เงินกู้ของจีนที่ลงทุนในโครงการนี้แล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาคืนเขาเล่า คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ ค่าใช้จ่ายโครงการเกินงบประมาณ แต่คุณภาพก็กลับแย่มาก มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่เดือดร้อน เงิน 10 ดองจะเข้าโครงการแค่ 3 ดอง นี่หรือโครงการสมัยใหม่ที่เป็นหน้าเป็นตาของเมืองหลวง และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย